ภาษาไทยใช้ให้ถูก การพูดหรือการกระทำที่ไม่บ่งชัดไปทางใดให้จะแจ้ง ลักษณะดังว่านี้ ภาษาไทยมีคำศัพท์ใช้ว่า คลุมเครือค่ะ เช่น พูดคลุมเครือ หรือ พฤติกรรมของเขาดูคลุมเครือยังไงชอบกล คลุมเครือยังหมายถึง ลักษณะที่ก้ำกึ่งเอาแน่เอานอนทางใดทางหนึ่งไม่ได้ ใช้กับธรรมชาติก็ได้นะคะ เช่น อากาศคลุมเครือ ก็หมายถึง อากาศที่จะมืดก็ไม่มืด จะสว่างก็ไม่สว่าง หรืออาการไข้ที่จะหายก็ไม่หาย จะหนักก็ไม่หนัก เราเรียกอาการไข้เช่นนี้ว่า ไข้คลุมเครือค่ะ คลุมเครือ เรานิยมสะกดด้วย คอควาย ลอลิง สระอุ มอม้า สระเอ คอควาย รอเรือ สระอือ ออ่าง แต่ก็มีผู้ใช้รอเรือทั้งสองพยางค์นะคะ ก็ถือว่าไม่ผิดค่ะ คลุมเครือ หรือคลุมเครือ ก็ได้เช่นกันค่ะ